ก็เลยได้เก็บไว้ อันนี้พม่าข้างบนเนี่ยเขมร
อันนี้พระพุทธรูปพม่า อันนี้พระรูปเขมรนะครับที่
อ่า
พระอาจารย์บอกว่าเป็น
ตอนนี้พระศิวลีมหาลาภ
อืม
ใครขอโชคขอลาภ
คือพระอาจารย์บอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในปราสาท
อืมถูก
ปราสาทอ่า
ถูกฝังไว้กลางดินครับ
ฝังไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วขุดพบ
ใช่
ท่านเจ้าอาวาสหลวงปู่ก็คือขอกรมศิลป์
หลวงปู่ หลวงปู่เครื่องเนี่ยฝันเห็นว่ามีพระพุทธรูปทองคำอยู่ใต้ดิน
อ๋อ
เสร็จแล้วหลวงปู่ท่านก็เลยพาไปขุดตามจุดที่ท่านฝัน
อืม
ปรากฏว่าพอฝันพอขุดขึ้นมาแล้วเป็นศิลาแรงเป็นศิลาทรายทั้งองค์เลย
อ๋อ
แล้วเป็นพุทธรูปที่สมบูรณ์ที่สุดในบรรดาทุกปราสาทที่ไปขุดเจอ
เอ้า เดี๋ยวแล้ว แล้วระบบความปลอดภัยยังไงครับ
ตัวนี้เป็นเป็นพระพุทธรูป เนี่ยเป็นศิลาทราย
อืม
เกี่ยวทั้งองค์พระพุทธรูปองค์เนี้ย สมเด็จพระเทพเสด็จกราบแล้วสองครั้ง
อืม
พุทธรูปองค์นี้คือเป็นพุทธรูปที่ถูกฝังไว้ใต้ดินกลางปราสาท
อืมไอ
เพราะว่าปราสาทแต่เดิมเนี่ย ปราสาทเป็นของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เขา เขาไม่ได้ไหว้ เขาไม่ได้ไหว้พุทธรูปศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาจะเคารพอันนี้ ศิวลึง
อ๋อ
ศิวลึงแต่ทีนี้ ปรากฏว่าพอ พอกษัตริย์องค์ต่อมานับถือศาสนาพุทธ
อืม
ก็เลยเอาศิวลึงลงตั้งข้างล่างแล้วเอาพุทธรูปตั้ง
อืม
แต่ทีนี้พอกษัตริย์องค์นั้นสิ้นกษัตริย์องค์ต่อไปขึ้นมาปุ๊บ นับถือพราหมณ์เหมือนเดิม ก็เลยสั่งให้เอาพุทธรูปลงฝังดิน
อืม
เอาศิวลึงขึ้นตั้งแทน
อืม
พุทธรูปองค์นี้ก็เลยถูกฝังดินเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว
แล้วก็หลวงปู่
หลวงปู่เครื่องมาเป็นเจ้าวาดท่านก็เลยฝันเห็นแต่ฝันเห็นนะท่านฝันเห็นเป็นเป็นพุทธรูปนักปรกแบบนี้แหละแต่ไม่ใช่เป็นศิลาทรายแบบนี้
อืม
แต่ว่าเป็นทองคำในฝันหลวงปู่นะท่านก็เลยพาพระเณรไปขุด
อืม
ขุดลงไปเกือบสามเมตร ก็เจอพุทธรูปเดี๋ยวเขาเรียกว่าหลวงพ่อนาคปรกพันปีวัดสักกำแพง
อืม อืมสาธุสาธุสาธุ
จากพุทธรูปองค์นี้นะเป็นพระพุทธรูปศิลปะเขมร อืม อันนั้นใครมาก็จะได้มากราบมาสักการะมาขอพร เนี่ยพระนาค
ก็คือเนาะถ้าเราแค่มาก็เราก็ไม่รู้
อ่ะฮะ
เราแค่มาก็ไม่รู้ว่าเอ้ยองค์จริงองค์ปลอมองค์อะไรหลายๆอย่างก็คือมันอยู่ที่คุณค่าทางจิตใจแต่นี่คือองค์จริง
ใช่
นะครับ
ในองค์จริงเลย
องค์จริงเลยนะครับ
ที่ขุดเจอ
ที่กรมศิลปากรอนุญาตให้มาตั้ง
ใช่ใช่ใช่เอามาไว้
มาไว้ให้ทุกคนกลับ
แล้วก็หลายอย่างเนี้ย
ครับ
เหล่านี้เนี่ยของกรมศิลป์อนุญาตเอาไว้ที่นี่หมด
อืม
เนี่ยเทพนพเคราะห์ครับ เป็นเป็นวัตถุโบราณทั้งหมด วัตถุโบราณที่ เก็บไว้ที่นี่
ครับ
พวกเนี่ยทำโดยศิลาทรายทั้งหมดก็ขุดเจอในปราสาททั้งหมด
อืม ก็เหมือนกับป้าฟุกบอกว่าไอ้ตรงไอ้นะไอ้ที่เขาเก็บเอาไว้น่ะปกติน่ะเขาปิดเอาไว้
ใช่
สี่สิบห้าสิบปีปิดไว้ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรจนมีจะมีป้ามาดูแลถึงเพิ่งรู้ว่ามันเขาเก็บอะไรไว้อยู่
อ่า อ่าเขาก็ตอนนั้นก็คือเป็นวัตถุที่เหลือจากการบูรณะ
ใช่
บูรณะปราสาทที่มันไม่สามารถที่จะเอาขึ้นไป เรียงกันในปราสาทได้แล้วเขาก็จะเอาไปแสดงไว้ตรงนั้นเป็นพิพิธภัณฑ์โบราณอย่างนี้
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวไปกราบหลวงปู่เครื่อง อดีตเจ้าวาดที่ฝันเห็น
อืม
ที่ฝันเห็นพระพุทธรูปองค์เนี้ยท่านเป็นเกจิเมืองศรีสะเกษ
อ่า
หลวงปู่เครื่องอดีตเจ้าวาด
มรณะนานยังครับ
มรณะได้ เอ่อสิบห้าปี เก็บร่างท่านไว้
อืม
ลงโคนไปแล้ว
คือการแสดงบนเวทีอ่ะน้องๆเขาจะใส่หัว หัวหน้าอับสรอะไรหลายๆอย่างเลยผมก็เลยบอกว่ายังยัง
อ๋อ
ยังไม่อยากเอามาเพราะว่าหนึ่งเรื่องเดินทางเรื่องพักผ่อนอะไรหลายๆอย่างแต่เดี๋ยวขอเดี๋ยวคุยกับบอสโจใหม่ แล้วเป็นชุดสีส้มด้วยชุดประจำ
อ๋อ เป็นเป็นเป็นชุดอัปสราเลย
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
รำอัปสรา
มันก็คือใช้การโชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงบนเวทีนะครับสาวน้อย
อ๋องานแสดงวัฒนธรรมใช่ไหม
ใช่ครับก็ชื่อโชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเลยครับ
อ๋อ เข้าท่ามากเลยนะ
เพราะเพราะว่าปีนี้ร้อยกว่างานอ่ะศรีสะเกษนะพระอาจารย์
เออ
พระอาจารย์วัดพระอาจารย์ช้าได้ไง
ก็ก็มันไม่ของเราเนี่ยมันล็อกด้วยด้วยระยะเวลาของการจัดงานก็คือก่อนวันมาฆะสามวัน
เออ ครับ
คือก่อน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 เดือนสามสามวันอ่ะ
ครับ
มันก็เลยมันเป็นคิวงานที่ชนกันตลอด
ใช่ครับ
ก็คุยกันกับบอสโจ หลายปีแล้วแหละ
อืม
คุยกันตลอดแล้วก็หาเวลา
ไปถ่ายรูปถ่ายภาพได้ตามสะดวกนะครับ
หาเวลากันลงไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
อ้าวท่านอาจารย์
อ่าอ่า
ครับ
อันนี้คือหลวงปู่
อันนี้คือในโรงแก้วเป็นหลวงปู่เครื่อง
อืม
ข้างในโลงก็จะเป็นร่างของหลวงปู่เครื่อง
ครับ
ท่านมรณะปีปีห้าหนึ่ง ตอนมรณะคืออายุเก้าสิบเก้าปี
เก้าสิบเก้าปี
เก้าสิบเก้าปีเก็บไว้ได้สิบห้าปีละ
อืม
เก็บไว้หลวงหลวงปู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าแดนดอกลำดวน
เพราะว่า
นะ ก็ถือว่าเป็นมหาเถระที่อายุเยอะที่สุด แล้วก็เป็นถือว่าเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ของจังหวัดอยู่นะส่วนมากเขาจะ เอ่อเกจิรุ่นท่านก็จะเป็นหลวงพ่อคูณ
ครับ
หลวงตามหาบัวอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าท่านปฏิบัติสาย หลวงปู่มั่นหลวงปู่ชา นะก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นรุ่นพระเถระผู้ใหญ่ไง
ครับ
เขาจะให้สมญานามว่า
อ่ะ
มหาเถระห้าแผ่นดิน หลวงปู่เกิดตั้งแต่รัชกาลที่ห้า
อู้หู
มรณภาพรัชกาลที่เก้าอายุเก้าสิบเก้าปี ตอนมรณภาพ
ห้าแผ่นดิน
ก็เลยเก็บร่างท่านไว้
อืม
ก็ไม่เปื่อยไม่เน่านะเก็บไว้สิบห้าปีนะท่านก็ท่านก็อยู่อย่างนี้
อืม
แต่ว่าหลวงปู่เครื่องไม่เคย
อืม
ไม่เคยเก็บในโลงแก้วอ๋อไม่ไม่ไม่เคยเก็บในโลงเย็น
อืม อืม อืม
คือ ตั้งแต่ที่มรณภาพเลยโลงหลวงปู่จะเป็นข้างบนข้างบนฝาโลงอ่ะ จะเป็นมุ้งลวด
ครับ
จะเป็นมุ้งลวดตอนนี้ก็ยังเป็นมุ้งลวด
อ๋อให้อากาศระบายด้วย
ใช่ให้อากาศระบาย อากาศระบายร่างของท่านก็เลยก็เลยแห้งไปเลย นะร่างก็ก็ก็แห้งไปเลยทีนี้ เราก็จะทำพิธีเปลี่ยนผ้าจีวรให้หลวงปู่เนี่ยปีละหนึ่งครั้ง
อืม
อ่าปีละหนึ่งครั้งก็คุณหมอเขาก็จะมา ตรวจสภาพสังขารหลวงปู่ร่างหลวงปู่ทุกปี นะทุกปี
อืมอืม
อย่างปีนี้ก็โอเคทุกอย่างก็สมบูรณ์นะทุกอย่างก็สมบูรณ์ก็เหมือนกับเป็นเป็นหินไปเลยอย่างเงี้ยนะเป็นหินแข็งไปเลย
ครับ
ถ้าภาษาพระเราก็จะเรียกว่าเหมือนกับเป็นเป็นพระธาตุคือเป็นสิ่งที่เรา
อืม อืม
กราบสักการะบูชา
อืม
ก็ ปีหนึ่งเราจะเปิดโลงแก้วออกสองครั้ง
ครับ
คือคืออย่างเนี้ยทุกคนมาก็จะได้กราบข้างล่าง
ครับ
แต่ถ้าเป็นงานบุญเดือนสาม ที่มีหมอลำเรียงกันอ่ะที่มีหมอลำเรียงกันอย่าง
อ่าจำได้อยู่จำได้อยู่
อ่ะฮะก็จะเปิดโลงแก้วนี้ออก
อืม
ทุกคนก็จะได้ขึ้นไปปิด
ปิดทองปิดอะไร
อ่าปิดทองใส่ร่างหลวงปู่อย่างเงี้ย
อืม เป็นสิริมงคลเนาะครับ
ใช่
อืม
นี่คือเกจิอาจารย์ของ จังหวัดศรีสะเกษ
อะไรนะครับ อ่า อะไรดอกลำดวน ดอกลำดวนนะ
เทพเจ้าแดนดอกลำดวน
เทพเจ้า
นะเรียกว่าเทพเทพเจ้าแดนดอกลำดวน
แดน เดิน เดินดอกลำดวนแดน
แดนแดน
แดนดอกลำดวน
แดนก็คือ
เนี่ย
เพราะศรีสะเกษมีดอกลำดวนเป็นดอกประจำจังหวัด
เออลุง พระพระอาจารย์เชื่อไหมว่าก่อนที่ผมจะมาเนี่ย ผมไปสวนสมเด็จย่า เพื่อจะไปถ่ายดอกลำดวน ซึ่งผมไม่รู้ว่าดอกลำดวนจะบานช่วงมกรากุมภามีนา เดินยังไงก็หาไม่เจอ ไปเจอแต่ดอกตุมๆ ยังไม่เจอดอกบานเลยตอนนี้
<laughs> อือฮึ
ตอนนี้ยังไม่เจอเลยเนี่ย
อืมอืม
เดินใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ
อ่าฮะ
เมื่อก่อนที่จะมานี่นะครับ
อ๋อในสวนสมเด็จ
ก่อนที่จะมาเนี่ย ใช่ครับ
<laughs>
หลวงปู่ช่วยผมหน่อยนะ
เป็นเป็น <laughs>
<laughs> ก็คือเราถามว่าเราเอาภาพจากเน็ตได้ไหม เอาได้ แต่ว่ามันมันไม่ชัด เพราะว่าเรา
อ่ะ
ทำไฟล์ภาพ โฟร์ เค นะครับ
อ๋อ
แบบคุณภาพ แต่ว่าต้องต้องดัดแปลง
ครับโอเค
อาจจะทำกราฟิกทำอะไรได้ถ้าไงหลวงปู่ก็ช่วยผมหน่อยนะ
อือฮึ
ขอให้ผมได้ได้ได้ฟุตภาพดอกลำดวนด้วยนะหลวงปู่
<laughs> เออ
ผมมาทำเพื่อจังหวัดศรีสะเกษนะหลวงปู่ อ๋อ นี่ไง เทพเจ้าแดนดอกลำดวน นี่ หลวงปู่ช่วยผมหน่อยนะผมเพิ่งมา
ม หาเถระหาแผ่นดิน
ผมเพิ่งมาศรีสะเกษครั้งแรกในชีวิตเลย
อืม
มาแบบ Google เท่านั้นเลย
บอก Google พามา
Google พามาแล้วก็หาข้อมูลทาง Google
<laughs> อืมตีตีว่า
<laughs> เทคโนโลยี
เนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นเป็นวัดที่ เอ่อ
เออ
หัวหน้าส่วนราชการหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่มาก็ต้องได้มากราบ
ครับ
อ่าที่นี่
อืม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนต่อนะครับ เดี๋ยวจะมีภาคสามนะฮะ อันนี้ภาคสอง <laughs>